ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังของเคนครับผมคือ Honda Rebel 1100 ครับ Honda เขาบอกว่าหัวขบถต้องคันนี้ไปดูกันซิว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ มาพรีวิวกันไวๆนะครับสำหรับ Rebel 1100 ต้องบอกว่าในยุโรปเนี่ยเขาจะเรียกว่า CMX 100 นะครับไอตัว Rebel 500 เขาก็จะเรียกว่า CMX 500 Honda เปิดตัวเนี่ยรุกตลาดด้วยตัว Rebel 500 แล้วก็ Rebel 300 ถูกไหมที่ในประเทศไทยเองก็มีการจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็เพิ่งมีการอัปเกรดไปด้วยนะ หน้าตรงหน้าต่างของเขาก็จะทันสมัยขึ้น แล้วก็ ตัว ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็น LED เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว1,100เองเนี่ยก็จะเป็น รุ่นใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่เอี่ยมเป็น new model ของเขาเลยที่ นำมาสู่ตลาดในสไตล์ของ Bobber Custom นะ Honda บอกแบบนั้นเป็น Bobber Custom มาให้ดูทรงแบบ Bobber นะครับ Custom เท่ๆ แนวสไตล์ จิโกญี่ปุ่นนะ ซิงซิงซาซาคันดูไม่ได้ใหญ่มากนะ ถึงจะวางเครื่อง1,100เนี่ยแต่ผมว่ามิติอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ดูใหญ่มากไปกว่าตัว 500 cc นะครับ เรือนไมล์ของเขาครับผมเป็นเรือนไมล์โปรเจคเตอร์ LED แน่นอนว่ามาพร้อม Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยว LED เท่มากๆนะครับ ดีไซน์ต้องบอกว่าเท่มากๆ โช้คหน้าครับแบบ telescopic นะครับ รถแบบเน้นสีดำจริงๆอะนะครับ ถ้าส่วนไหนมันมองไม่ชัดต้องขออภัย เพราะว่ารถมันเน้นสีดำแบบ สีดำจัดๆจ๋าๆเลยนะครับ นี่ เขาบอกว่านะครับในด้านของโช้คหน้าเนี่ยเขาจะวางองศาของรถนะครับ โช้คกับรถเนี่ยไว้ที่ 30 องศา ซึ่งบอกว่าเป็นองศาที่เหมาะเหลือเกินสำหรับการขับขี่ในแนว cruiser นะครับ คุณสามารถที่จะล่องไปตามถนนได้แบบ สบายใจสบายแฮนะครับ มาดูกันที่ในด้านของเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่านะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้จะดูคุ้นๆนะครับ เพราะมันคือเครื่องยนต์1,100ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับใน Honda Africa Twin ที่เราท่านเห็นกันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยแหละครับผมเครื่องยนต์ 1,100 ซีซี 2 สูบเรียงนะครับนี่ 2 สูบเรียงนะ ดูไอเสียที่ออกมานะครับ 2 สูบเรียงครับ จริงๆ ปริมาตรกระบอกสูบของเขาคือ 1,084 ซีซี นะครับ แต่ว่ามีการปรับจูนนะ ปรับจูนใหม่ให้ต่างไปจากในตัวของHonda Africa Twin นะครับ เขาจะเน้นไปที่พละกำลัง แน่นๆในรอบต่ำนะครับ และส่งกำลังที่รุนแรงในรอบกลางตามสไตล์รถที่เป็น Custom Cruiser ที่ในแนวของ Bobber ใช้งานในเมืองนะครับผมแล้วก็ล่องไปตามถนนเป็นหลัก กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะ กุญแจอยู่ตรงนี้ไม่ได้เสียบที่คอนะครับ เป็นไงเสียบด้านข้างเท่ๆแบบนี้ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ หม้อน้ำขนาดใหญ่เลย Single Overhead Camshaft นะครับ2สูบเรียง 8 วาล์วนะฮะ จุดระเบิด 270 องศานะครับ รีดพละกำลังสูงสุดเนี่ย 85.5 แรงม้าในเรื่องของ HP ที่ 7,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ 98 นิวตันเมตรที่ 4,750 รอบต่อนาทีนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว แรงบิดแรงม้าของเขาจะมาในรอบต่ำนะครับ รอบกลาง เหมาะสมกับสไตล์ของตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีนะครับในด้านของคันเร่งไฟฟ้านะครับ มีโหมดการขับขี่ 3 แบบครับ Standard Rain Sport แล้วก็มี User อีกหนึ่งนะครับผม ก็จะตั้งค่าได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Power Control นะครับ Engine Brake Control แล้วก็ Honda Selectable Torque Control นะครับ รวมถึงยังมี Wheelie Control มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่จอดอยู่ครับจะเป็นในด้านของโมเดลที่เป็นเกียร์ MT นะครับ แต่ว่า Rebel 1100เนี่ย Honda เนี่ยเขานำเสนอในเรื่องของโมเดล DCT มาด้วยนะ นี่ฟ้าบังโคลนหน้านะครับ นี่ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า จะเคาะให้ฟัง บังโคลนหน้าลงสี metallic เม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ เหมือนเป็นพลาสติกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันเป็นเหล็กนะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังของ Rebel 1100ครับเขาจะเป็นเหล็กครับผมที่ตีจนบางเพียง 1มิลลิเมตรตามสเปคนะ ผมบอกว่าผมตามสเปคนะ ผมไม่ได้เดาเองนะ เป็นเหล็กครับที่ตีจนบางเหลือ 1มิลลิเมตรแล้วก็ตัวโบลต์ต่างๆที่ยึดนะครับผมตัวยึดบังโคลนเนี่ยนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียม die-cast ขึ้นทั้งหมดเลย ไม่ใช่เป็นตัวพลาสติกยึด คือเขาค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของ material ที่จะใช้ในรถ Bobber Custom คันนี้นะครับดิสเบรกหน้าของเขาขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าไม่ให้เสียบรรยากาศของความเป็นรถในรถสไตล์ custom นะก็จะเป็นดิสเบรกด้านหน้าเนี่ยเดี่ยวนะครับ แต่ขนาดใหญ่เลยนะจานเบรกแบบ floating 330มิลลิเมตรนะครับ ปั๊มเบรกคาลิเปอร์ด้านหน้าเนี่ย radial mount Tokico นะครับคาลิเปอร์ 4 ลูกสูบนะครับล้อหน้าใหญ่มากล้อหน้าดูใหญ่มาก บึ้มมากนะครับ ผมพยายามมองหาไซส์ยางแต่ว่ามันถูกหนีบเอาไว้นะครับ ต้องขออภัยด้วย บอกแล้วว่าวันนี้มา preview ไวๆ เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปเต็มๆอีกครั้งที่ตัว Big Wing แล้วกันนะครับ บังเรือนไม้นะครับ เท่ๆ หน้าตาเหมือนนี่ไหมหุ่น droid ของ Star Wars ไหมนะอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก จะมีแค่ตัวบังโคลนเท่านั้นที่บอกไปว่าเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก Honda Series จริงนี่ตัวนี้เคาะดูเป็นเหล็กเลยนะครับ เป็นเหล็กเลย เมื่อกี้ดูไฟหน้าแล้วมาดูไฟท้ายกันดีกว่า นี่ไฟ LED ครับ ดีไซน์สไตล์ Rebel เลยนะครับ รวมทั้งไฟเลี้ยวก็จะเป็น LED เช่นเดียวกัน ท่อไอเสีย ค่อนข้าง modern นะ ท่อไอเสียต้องบอกค่อนข้าง modern ดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเดี่ยวนะครับ แน่นอนว่ามี ABS มาให้อยู่แล้วนะครับ โช้คหลังเป็นโชว่าก็เห็นว่าสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะครับ มี sub tank มาให้พร้อมๆเลยคุณพี่จ๋า น้ำหนักตัวรถนะครับถ้าเป็นรุ่น MT คันนี้น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 223 กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น DCT เนี่ยมันจะอยู่ที่ 233 กิโลกรัม ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้จะเป็นคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวนะขออภัยที่ลืมแจ้งไปนะครับถังน้ำมัน ตรงนี้ครับ 13.6 ลิตรนะฮะ ใหญ่รู้สึกได้เลยว่าถังดูใหญ่กว่าตัว 500 นะครับแล้วก็ ในด้านของเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นเรือนไมล์ Negative Display ครับ Negative Display คือตัวหนังสือขาวพื้นหลังสีดำนะจะเห็นว่ามีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาครับอย่างเช่นนี่ power นะครับ traction นะครับ engine brake นะครับ วัดรอบอยู่ด้านบนนะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็น ไฟเรืองของระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด traction control นะครับเกียร์ว่าง ABS นู่นนี่นั่นตัวกุญแจ HISS นะครับ ระยะทริปต่างๆมีมาพร้อมนะครับ power control traction control engine brake control เนี่ยก็จะมี3 level นะครับประกับก็จะเป็นประกับ สมัยใหม่ของ Honda น่ะนะครับ เราจะเห็นครั้งแรกรู้สึกจะเป็นที่ Africa Twin 1,100 เนาะแล้วก็จะ นำลงมาใช้กับรถรุ่นอื่นๆหมดแล้วนี่อยู่ตรงนี้หมดนะครับโหมดเมิดต่างๆแล้วก็จะมี Cruise Control มาให้ด้วยใน Rebel 1100เบาะนั่งครับเขาบอกว่าดีไซน์มาแบบว่าให้นุ่ม นุ่มเนี่ยนุ่มจริงแล้วก็วัสดุต้องบอกว่าเกรดดีจริงๆหนังดีนะครับหนังดีแล้วก็เท้าจะไปข้างหน้าแบบนี้นี่จะเห็นว่านะครับตัวพักเท้าของเขาเนี่ยจะต่อยื่นออกมาเห็นไหมปกติมันต้องอยู่แบบนี้ใช่ไหม ถ้ายื่นออกมาข้างหน้าเป็นแบบ bobber cruiser ที่แบบนั่งสบายเท้ายื่นไปข้างหน้านะครับ control รถได้ง่ายแล้วก็มีเบาะคนซ้อนตอนหลังเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ อาจจะมีบางท่านสงสัยว่าโช้คเนี่ยมีข้างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่ โช้คมี2ข้างนะครับ swing arm ครับให้ดู swing arm กันสักหน่อย ไม่มี quick shifter มาให้นะครับไม่มี quick shifter มาให้ คันมันดูไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูเล็กแบบ500อ่ะคือ จะว่ายังไงเราอาจจะคุ้นเคยกับดีไซน์ของตัว500นะครับพอมาดูตัวพันเนี่ย สำคัญเลยเนี่ยที่เราสังเกตเห็นคือเรื่องของ wheelbase นะครับที่ เพิ่มขึ้นมา คือตัวเฟรมตัวถังตรงนี้อาจจะดูไม่ได้ใหญ่กว่าตัว500มากแต่ wheelbase คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า wheelbase ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะยืดออกมา เยอะพอสมควรครับแน่นอนแหละว่าเขาต้องการถ่ายทอดพลังของเครื่องยนต์1,100ตัวนี้ลงถนนให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของรถที่เป็นในสไตล์ custom cruiser แบบนี้เน้นการใช้งานที่เป็นเดินทางไกล ขับทางตรงนะครับฉะนั้นเรื่องของ wheelbase ที่จะช่วยในเรื่องของความสบายในการขับขี่การควบคุมรถเนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ การเบรกเนี่ยจะมีเหรียญปรับนะครับแต่ก้านคลัตช์เนี่ยจะไม่มีนะ All Black แบบนี้สวยงามนะครับ ชอบเลยทีเดียว ราคาจำหน่ายครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดราคาจำหน่ายมาได้ ประทับใจนะฮะ ประทับใจจริงๆ Honda Rebel 1100 ครับ ตัว MT คันนี้ครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 399,000 บาท คุณรถคลาส1,100 นะ 399,000 บาท ส่วนถ้าเป็นใครที่อยากได้รุ่นเกียร์ DCT ครับ 429,000 บาทเท่านั้น ใต้เบาะนะครับ ตอนนี้ตัวนี้จะมี ที่จ่ายไฟแบบ USB-C ด้วย Honda ในเจนใหม่ๆเนี่ย รุ่น model year 2021 มาเนี่ยจะมี ช่องจ่ายไฟ USB นะครับ ซ่อนไว้ใต้เบาะหมดเลยของ Honda Big Bike นะครับ อย่างเช่นตัว CB 650R แล้วก็ CBR 650R เนี่ยที่เพิ่งเปิดตัว model year 2021 ในประเทศไทยไปเมื่อต้นปีเนี่ย ใต้เบาะก็มีช่องจ่ายไฟมาให้แล้วเหมือนกันนะ และเขาก็ให้มันเป็น USB-C เลยนะครับ น่าจะเพื่อเรื่องของความสะดวก ในการใช้งานตัวรถต่างๆ นั่นเองนะครับ ด้านหลังจะเป็นในตัวของ รุ่นเล็กของเขานะครับ ที่เห็นกันอยู่สีขาวด้านหลังอ่ะลองเทียบไซส์กันดูเมื่อกี้ดูตัวพันมาแล้ว ลองมาดูตัวที่เป็นตัว 500 นะครับ เป็นไง คือ ถึงบอกว่าในด้านของความรู้สึกที่ว่ามันใหญ่ต่างกันไหมเนี่ย มันแทบไม่ได้รู้สึกว่า ต่างกันมากเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันมาก แต่จะเห็นว่ามันจะต่างกันไปในเรื่องของระยะของโช้คนะครับ การวาง wheelbase ของตัวรถที่จะเห็นเลยนะ ว่าล้อหน้าล้อหลังของตัว 500 เนี่ยมันวาง ใกล้จุดศูนย์กลางของรถมากกว่า ถังน้ำมันเนี่ยก็ดีไซน์ เหมือนกันเลยนะครับ เบาะนั่งก็ดีไซน์คล้ายๆกันตัว เฟรมต่างๆเนี่ยวางมา position ต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยต่างกันแค่แบบไซส์ของตัวรถแล้วก็ wheelbase ของรถจริงๆนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Honda Rebel 1100 ครับ พามา preview ไวๆนะครับ แล้วเดี๋ยว ได้มารีวิวหรือว่าพาไปถ่ายอีกรอบเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเรียกร้องกันจัดๆอยากดูแบบรายละเอียดแน่นๆกว่านี้ เดี๋ยวจะไปจัดที่ตัว Honda Big Wing มาให้นะครับ คอมเมนต์กันไว้ได้นะ บอกกันไว้ได้ โอเค ย้ำราคาจำหน่ายกันอีกสักทีแล้วกันครับ Honda Rebel 1100 เกียร์ธรรมดา 399 เกียร์ DCT 429 ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ